อ้อ นั่นก็ส่งผล ให้ ผู้มีพระคุณของผมอีกท่านหนึ่ง นั่นก็คือเจ้ากอแก้วประกายกาวิน ณศรีนครพิงค์ หรือณศรีเชียงใหม่เนี่ยนะครับ คือท่าน เป็นเปรียบเสมือน ผู้ ที่มีอุปการะคุณกับผมอีกท่านหนึ่ง ซึ่งมีคนทำให้คนอื่นภายในสังคมเข้าใจว่า ผมตั้งตนเป็นใหญ่คิดค้ายาเสพติด คือมันไม่ใช่ความจริงครับ แต่ไม่มีใครกล้าที่จะเข้ามาถามผม คือแบบไม่รู้แต่เสือกไม่ถาม จริงไหมครับ แล้วก็อยากให้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับประเด็นลักลอบ หรือประเด็นที่ของกลางยาเสพติดโคเคนหนึ่งกิโลกรัม ถูกลักขโมยออกจากพื้นที่เก็บ ของหน่วยงานลับ ก็คืออยากให้ช่วยทำความเข้าใจว่า โคเคนนั้นผลิตอยู่ที่ โคลัมเบียหรือภายในอาอเมริกาใต้ ซึ่งประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศไทย ไม่สามารถผลิตโคเคนได้ ก็คือลองคิดกันเอาเองนะครับ ว่าคนที่เข้ามาแทรกแซงสร้างปัญหาให้กับ ประเทศไทย ขนาดไหน เพราะคำว่ามาเฟีย อย่างสหรัฐอเมริกาก็ก็เขาก็มีมาเฟีย อ่าอยู่อย่าง ไม่จำชื่อไม่ได้ก็คือ ทำหรือดูแลลาสเวกัส ญี่ปุ่นก็ต้องเอ่ยถึงยากุซ่า รัสเซียเขาก็มี กลุ่มมาเฟีย ซึ่งจีนถ้าเข้าใจไม่ผิดก็ต้องเป็นเจ้าพ่อหรืออ้างยี่หรืออะไรสักอย่าง ก็คือคนที่เขาแทรกมันแทรกแซง น่าจะเป็นหน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้องกับ ไอ้พันเอกพิเศษอิสราเอล ที่มีปัญหากับผม เพราะไม่ว่า ทหารจะมีรุ่นพี่รุ่นน้องแต่ไม่เกี่ยวข้องเลยกับผม ผมไม่ใช่รุ่นพี่หรือรุ่นน้องและไม่ใช่ผู้ใต้บังคับบัญชาของพวกมัน พวกท่านเหล่านั้น ผมมีผู้บังคับบัญชาซึ่งเป็นผู้มีพระคุณจริงๆนั่นก็คือยกตัวอย่าง พลอากาศตรีธนิตแจ้งตายและทีมงาน ก็คืออยากจะบอกว่าบุคคลที่ชื่ออิสราเอล น่าจะต้องการ ดิสเครดิตหรือต้องการจะรับ เอาหน้าเอาตา เพราะรู้สึกว่าจะเป็นคนสนิทของในหลวง จริงไหมครับ ทำให้บุคคลที่ ทำงานจริงๆต้องเดือดร้อน เพราะกลุ่มทีมงานที่ทำงานหน่วยงานลับน่าจะเป็นกลุ่ม หรือหน่วยงานที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของพระท่านเปรมติณสูลานนท์ ซึ่งพอพระท่านเปรมติณสูลานนท์ถึงแก่อสัญกรรม หน่วยงานลับที่ผมเอ่ยถึงหรือหน่วยงานของผม ก็เลยถูก วันเวลากลืนกินหายไป แต่ผมยอมไม่ได้ เพราะชีวิตผมทั้งชีวิตถูกทำให้เดือดร้อน หรือทำให้ชิบหายเพราะประเด็นนี้ ซึ่งจนบัดนี้ผมยังไม่ได้รับการเยียวยา และมีเพื่อนร่วมงาน อีกหลายคนที่ขอตัวมาช่วยงาน แต่ผลสุดท้ายต้องกลับไปอยู่ในเรือนจำ นั่นก็คือ อ่า ไอ้น้องโยเป็นสาวทอม น่าจะเป็น อ่า หนึ่งในทีมวอลเลย์บอลทีมชาติ ซึ่งนับถือกับน้องสาวของผมคือธนาวันแจ้งต่าย นับถือกับไอ้น้องโย คือนับถือกันในฐานะ พี่น้อง แล้วก็ มีเพื่อนของผมอีกคนหนึ่งชื่อ ไอโต บ้านอยู่มุกดาหาร คือ สองบุคคลที่เดือดร้อนถูกขอตัวออกมาช่วยงาน หน่วยหน่วยงานลับที่มีประเด็นเชื่อมโยงเกี่ยวกับโคเคนหนึ่งกิโลกรัม ผลสุดท้ายต้องกลับไปอยู่ในเรือนจำ คือทำงานแต่ ไม่ได้ความดีความชอบ กลับต้องรับโทษ หนักกว่าที่เคยรับ รวมถึงบรรดา อ่าเซเลบหรือคนดังในสังคม ที่ต้องให้ทำให้เดือดร้อนก็มีคุณเปรี้ยว คงรู้จักนะครับ แล้วก็ คุณ จอยไทอัมคิงดอม แล้วก็ คือคุณเปรี้ยวนี่ก็ต้องเสียโป้นะครับ แล้วก็ มีอีกหลายท่าน ก็คือ